นายกสมาคมผู้ประกอบการขนส่งแหลมฉบังชลบุรี วอนรัฐ รีบเสนอตรึงราคาน้ำมันดีเซล สามสิบ บาทต่อลิตร ในวันนี้นางสุนีภูติวณิช นายกสมาคมผู้ประกอบการขนส่งแหลมฉบังชลบุรี ได้ออกมาเปิดเผยต่อผู้สื่อข่าว ถึงการเดินทางไปยื่นหนังสือคัดค้าน เรื่องปล่อยลอยตัวน้ำมันดีเซลต่อนายกรัฐมนตรี เพื่อขอให้ช่วยพิจารณาตรึงราคาน้ำมันดีเซล สามสิบ บาทต่อลิตร ที่จะสิ้นสุดมาตรการในวันที่ สามสิบ เมษายนออกไปก่อน เพื่อลดผลกระทบต่อประชาชนโดยรวม หนึ่ง ขอให้ตรึงราคาน้ำมันดีเซลไม่เกิน สามสิบ บาทต่อลิตร เป็นระยะเวลา หนึ่ง ปี แต่หากไม่ได้ขอเป็น สาม เดือน สอง ปรับปรุงโครงสร้างราคาน้ำมันให้เป็นธรรม โดยตัดไบโอดีเซลออกจากสูตรน้ำมันดีเซล ซึ่งจะช่วยปรับราคาน้ำมันดีเซลได้ประมาณ หนึ่งบาทห้าสิบ ถึง สอง บาทต่อลิตร เป็นระยะเวลา หนึ่ง ปี สาม ลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลให้เหลือ ยี่สิบ สตางค์ต่อลิตร เป็นระยะเวลา หนึ่ง ปี นางสุนียังกล่าวว่า เราจะออกมาเรียกร้องวันนี้เป็นครั้งสุดท้าย หากรัฐบาลยังขึ้นราคาน้ำมันเท่าไหร่ เราก็จะไม่สนใจ เราจะปรับราคาขนส่งตามดัชนีของรัฐบาลที่ลอยตัวค่าน้ำมัน ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าการเพิ่มขึ้นของราคาน้ำมันด้วย เราพร้อมที่จะประกาศอย่างจริงจังแล้วว่าจะต้องขึ้นราคาค่าขนส่ง เพราะที่ผ่านมานั้นผู้ประกอบการทนกันไม่ไหวกับราคาน้ำมันทุกชนิดที่ปรับขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนทำความเดือดร้อนกันทั่วหน้า หลังจากนี้ต้องดูต่อไปว่ารัฐบาลจะหาทางช่วยเหลือผู้ประกอบการขนส่งได้บ้างหรือไม่อย่างไรครับ
เราก็ทำมากันสามครั้งแล้ว ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่แล้วก็คิดว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่เราจะไปเรียกร้อง เนื่องจากว่าเราเรียกร้องหลายครั้งแล้วทางรัฐบาลเองก็ไม่ได้เห็นความเดือดร้อนของประชาชนอย่างพวกเราจริงๆจังๆสักทีนะคะ ก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้เราลดความเดือดร้อนอะไรลงไปได้ ซึ่งวันนี้ข้อเสนอที่เราเรียกร้องไปก็จะมีเรื่องการลดภาษีสรรพสามิต อย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งก็คือการขอให้ยกเลิกเรื่องการอ้างอิงราคาหน้าโรงกลั่นสิงคโปร์ ซึ่งมันไม่ใช่ราคาที่เกิดขึ้นจริงนะคะ เพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าทุกวันนี้ประเทศไทยเรากลั่นน้ำมันได้เอง ไม่ต้องไปขนส่งจากสิงคโปร์ เพราะฉะนั้นมันเป็นค่าขนส่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องการขอให้เอาน้ำมันปาล์มหรือไบโอดีเซลที่เป็นส่วนผสมของน้ำมันดีเซลปัจจุบันนี้ เอาออกไปให้เป็น น้ำมันดีเซลเพียวๆเลย ซึ่งจะช่วยลดต้นทุนราคาน้ำมันที่เห็นได้ชัดเจนนะคะ ถ้า ทุกท่านได้ติดตามที่เราเคยเรียกร้องมาในแต่ละ รอบที่ผ่านมานะคะ จะเห็นโครงสร้างราคาน้ำมันที่เราเคย เรียนให้เรียนเรียนให้ทราบถึงรายละเอียดที่ผ่านมานะคะว่าถ้าเอา ไบโอดีเซลออกไปน้ำมันจะลดลงอย่างน้อยๆเห็นเลยสองบาทค่ะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นการขอให้ตรึงราคานะคะเพื่อลดความเดือดร้อนของประชาชน อย่างน้อยขออีกสักสามเดือนค่ะ ใช่ถ้าเป็นไปได้ก็ขอหนึ่งปี เนื่องจากสถานการณ์โควิดปัจจุบันนี้ก็ทำให้ผู้ประกอบการ แรงงานประชาชนทุกคนต่างก็เดือดร้อนแย่อยู่แล้วนะคะเราก็จะมาได้รับผลกระทบจากราคาน้ำมันที่มันสูงขึ้น มาซ้ำเติมพวกเราอีกค่ะก็อยากจะวิงวิงวอนขอให้รัฐบาลช่วยตรงนี้ด้วยค่ะ
แล้วถ้าเกิดยังยังไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาตรงนี้ต่อไปในอนาคตจะเป็นยังไงครับ
ถ้าเกิดว่าทางรัฐบาลยังไม่เห็นถึงความเดือดร้อนตรงนี้นะคะพวกเราผู้ประกอบการขนส่ง
ครับ
เราก็สรุปกันแล้วว่าจะขึ้นราคาค่าขนส่ง
ครับ
ค่ะ ซึ่งขึ้นราคาค่าขนส่งแล้วพวกเราอยู่ได้ไหมพวกเราอยู่ได้เพราะว่าเราขึ้นราคาแล้วแต่คนที่ รับเคราะห์จริงๆก็จะเป็นประชาชนเหมือนเดิมค่ะเพราะสินค้าทุกอย่างก็ขึ้นราคาค่ะ
News24 สถานีประชาชน จารุสุขศรีภาพข่าว สามารถเมฆใจดีรายงาน